<coughs> ไหนๆคุณก็เป็นที่ปรึกษาคดีนี้แล้วอะ ฉันก็เลย อยากถามความคิดเห็นของคุณหน่อยอะ ในฐานะที่ปรึกษา คุณคิดว่าทำไมฆาตกรถึงทำอย่างนั้นน่ะ
คุณก็ไปหาอ่านได้จากหนังสือที่ผมเขียนนะ ผมบรรยายไว้หมดแล้ว
งั้นถามในฐานะฆาตกรก็ได้
ถ้าผมเป็นฆาตกร ผมจะบอกความจริงกับคุณทั้งหมด แล้วค่อยฆ่าคุณทิ้งซะ เพราะผมจะไม่ปล่อยให้คนที่รู้ความจริง มีชีวิตอยู่ต่อ ผมล้อเล่น ว่ามาสิ
อยากบอกว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร บอกว่าฉันคิดถึงเธอแทบตายอยากบอกว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร บอกว่าฉันคิดถึงเธอแทบตาย